สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะพาไปตัดแว่นที่ร้าน Monde Eyewear ค่ะ เข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ เมื่อเข้ามาถึงก็จะเห็นบรรยากาศร้านเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดูดีมากเลยค่ะ ไปตรวจวัดสายตากันค่ะ ที่นี่ตรวจวัดได้ละเอียดมาก แถมยังมีนักทัศนมาตรให้คำปรึกษาตลอดการตรวจวัดด้วยค่ะ มีปัญหาสายตาแบบไหนสามารถปรึกษาได้เรียลไทม์เลยค่ะ ตรวจวัดสายตาเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกกรอบแว่นกันค่ะ มีกรอบแว่นให้เลือกมากมายหลากหลายเลยค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลย ทางร้านยังรับประกันดีมาก มีการรับประกันที่ครอบคลุม ใส่ไม่สบายทางร้านยินดีเปลี่ยนเลนส์ให้จนกว่าจะใส่สบายเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยพลอยเจอกับแว่นที่ถูกใจแล้วค่ะ S7 ใส่สบายน้ำหนักเบานำเข้าจากเกาหลี เลือกได้แล้วก็เอาไปให้พี่พนักงาน พี่เขาบริการดีมากเลยค่ะ ใส่ใจทุกขั้นตอน เสร็จแล้วก็ไปรอรับแว่นที่บ้านกันได้เลยค่ะ ไม่เกิน 1 สัปดาห์แว่นก็มาส่งให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแว่นที่พลอยเลือกมานะคะพลอยมีปัญหาสายตาสั้น แล้วก็สายตาเอียงนิดหน่อย จะต้องทำงานหน้าคอมตลอดเวลา เลยเลือกตัดแบบ blue cut ค่ะ แว่นของจริงสวยดูดีมากค่ะ ไหนขอลองหน่อยสิ เบาใส่สบายแล้วก็ให้ลุคที่ดูดีค่ะ ได้เวลาออกไปทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบาย